สวัสดีครับ เย็นวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ในตอนเย็นๆของวันนี้นะครับ เราก็ทำการเดินสำรวจดูตามต้นทุเรียนนะครับ ให้สำรวจดูดีๆนะครับ ปรากฏว่าวันนี้เราเดินมาแล้วเราสำรวจปรากฏว่าเราเห็นรอยจุด ตรงนั้นนะครับ มันจะมีรอยจุดหนึ่งแล้วก็รอยจุดสองมีน้ำเยิ้มๆนะครับ นี่ครับ รอยจุดแบบนี้แผลที่หนึ่งแล้วก็รอยจุดแผลที่สองข้างบนนั้น นี่คือลักษณะของรอยจุดเล็กๆที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับ อรอยจุดดังกล่าวนั้นมันก็คือรอยจุดของมอดนะครับ มอดที่เข้ามาทำการเจาะต้นทุเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ต้นมอดเนี่ยมักจะมาทำลายต้นทุเรียนที่มีอายุ ขนาดตั้งแต่ สามสี่ ปีเป็นต้นไปนะครับ ต้นใหญ่แบบนี้ ต้นที่เล็กกว่านี้เรายังไม่ค่อยปรากฏเห็นนะครับ นี่เป็นช่วงของ ปลายปลายฤดูฝน <coughs> ของบึงกาฬนะครับ เรามาสำรวจเราก็เห็นอยู่สองแผล ถ้าหากว่าเราเห็นแบบนั้นแล้วให้เรารู้ทันทีนะครับ ว่ามันก็คือรอยมอด อันนี้มันอยู่สูงนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายทำให้ดู เมื่อเรารู้ว่าเป็นรอยมอดเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการกำจัดง่ายๆนะครับ โดยการเอาใช้สันมีดนะครับขูดนะครับ สันมีดขูดตรงอรอยจุดรอยแผลตรงนั้นแหละ ขูดขูดบางๆ เสร็จแล้วเราก็เอาสเปรย์พ่นฉีดมด หรือว่าปลวกนี่แหละ ฉีดเข้าไปนะครับ จากนั้นแล้วเราฉีดเสร็จแล้วเราก็เอาดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวที่เป็นลักษณะดินของอขี้ของไส้เดือนลักษณะอย่างนี้ เอาไปอุดรูนะครับ เอาไปอุดรูของรูมอดนะ อุดรูเสร็จแล้วเราก็ถ้ามีพวกปูนแดง เราก็เอาปูนแดงผสมน้ำส้มควันไม้มาฆ่ามาทาอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นแล้วเราค่อยมาทาอีกซ้ำนะครับสองวันครั้งสามวันครั้งก็ได้ เราทาซ้ำประมาณสักสองสามเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะเป็นการปราบ ถ้าหากว่ามีมอดก็จะถูกปราบมอดไป ถ้าหากว่ามีเชื้อรามานะครับ เราก็ เป็นการปราบเชื้อราไปในตัวนะครับ ยังไงยังไงก็ขอให้เดินสำรวจดูดีๆนะครับ โดยเฉพาะ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ทุเรียนต้นใหญ่แบบนั้นนะครับ มีโอกาสได้นะครับที่มอดจะ บินมากลางคืนหรือกลางวันก็แล้วแต่เข้ามาเจาะตามลำต้น ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราจะต้องหมั่น หมั่นดูหมั่นสังเกตนะครับ อย่าปล่อยไป ถ้าหากว่าปล่อยไปแล้วมันก็จะทำให้เชื้อรานั้น ระบาดในต้น รุนแรงมากขึ้นแล้วเราจะเอาไม่อยู่นะครับ มันจะเสียโอกาส เราเห็นทีละน้อยๆอย่างนี้เราก็สามารถที่จะปราบได้ครับสำหรับมอดนะครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดที่มีปัจจัยทางเคมี พ่นดูแลเป็นประจำนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ ป้องกันไว้ได้นะครับรักษาไว้ได้ นี่ทุเรียนที่นี่เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านนะครับที่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ <coughs> สภาพอากาศ ดูครับเมฆคลึ้มข้างบน <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกครับที่บึงกาฬ แต่ว่าตอนเช้ามาก็ไม่มีฝนแต่พอบ่ายๆเย็นๆของวันนี้ก็ดูมืดครึ้มไปอีกนะครับมืดครึ้มกลับมาอีกดูข้างบนนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ฝนมาสองวันครับเมื่อวาน อ่าแล้วก็เมื่อคืนนะครับ อ่าช่วงห้าวันที่ผ่านมานั้น เราโชคดีได้แสงแดดนะครับแล้วก็มาได้ฝนสองวันก็ถือว่าทำให้ทุเรียนนั้นดู ดูสดชื่นมากขึ้นนะครับ คือลักษณะของทุเรียนที่จะเติบโตได้ดีนี่ก็คือจังหวะ ได้แดดบ้างได้ความชื้นบ้างนะครับ ถ้าลักษณะร้อนชื้นก็คือลักษณะที่เขาชื่นชอบ นะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เราปลูกไว้ เพื่อที่จะดูแลครับดู ต้นนี้ก็กำลังจะแตกยอดอ่อนออกมานะครับ หกปีนะครับสำหรับทุเรียนคู่นี้นะครับเราปลูกเป็นทุเรียนคู่นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็อยู่ทางโน้นนะครับ ติดริมรั้วกับป่ายางพารา ส่วนต้นเล็กต้นนี้นะครับ ก็ปลูกได้เกือบสองปีแล้วครับ กำลังแตกยอดอ่อนออกมานะครับ เนี่ยช่วงกำลังแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้แหละเป็นช่วงที่เราจะต้องพ่นปัจจัยระวัง พ่นยิ่งขยันพ่นยิ่งทำให้ใบพวกนี้ปลอดภัยนะครับ สำหรับเย็นนี้ผมก็จะพ่นพวกน้ำส้มควันไม้พวก น้ำหมักสมุนไพรต่างๆที่เราทำเองนะครับเราก็จะขยันพ่นไว้ นี่ครับช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของการจะอยู่รอดหรือไม่รอดจากศัตรูนะครับช่วงใบอ่อนๆแบบนี้แหละที่เราจะต้องทำการ พ่น พ่นประจำไว้นะครับเพื่อ รักษาใบชุดนี้ให้ได้ ถ้าใบชุดนี้สามารถ ออยู่รอดไปได้จนเป็นใบแก่มันก็จะมีขุมพลังงาน ในการที่จะแตกยอด ในชุดต่อๆไปนะครับ นี่ที่นี่บึงกาฬนะครับเรามาดู ร่องรอยเหล่านี้ ชิดๆนี้นึกว่าเป็นเพี้ยหรืออะไรไม่ใช่ครับเป็นแค่มดธรรมดานะครับ เนี่ยถ้าหากว่าเห็นผีเสื้อ ผีเสื้อมาบินวนอยู่ตามต้นทุเรียนนี่ท่านอย่าไว้ใจนะครับ เพราะว่าผีเสื้อมันจะมาวางไข่เมื่อวางไข่แล้วมันก็จากไข่ก็จะเป็นหนอน เจาะตามกิ่งแบบนี้แล้วก็ทำให้ปลายกิ่งแห้งไปนะครับซึ่งในคลิปก่อนเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่ากรณีที่ ยอดเหี่ยว ยอดเหี่ยวทั้งยอดกระทันหันแบบนั้นน่ะมันก็คือหนอนนั่นเองส่วนใหญ่มันชอบจะเจาะตรงนี้แหละครับหนอนน่ะ เจาะตามตรงนี้ แล้วก็จะทำให้ อ่าปลายกิ่งหรือปลายใบมาทางนี้แห้งหมด วิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าเราป้องกันพ่นไม่ให้มีผีเสื้อมาตอมต้นไม้มันก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าเราเห็นว่ามันเหี่ยวมันแห้งแล้วเราก็ตัดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นรูเล็กๆตรงนี้ แล้วเราก็ตัด พอตัดแล้วเราผ่าดูก็จะเห็นตัวหนอนอยู่ด้านใน ส่วนใหญ่ตัวหนอนนะครับ เวลามันเจาะกินกิ่งแบบนี้ ถ้าเราเห็นว่ากิ่งด้านนี้มันแห้งนะครับ ให้เราตัดตรงตรงใกล้ๆรูของมันเราพิจารณาดีๆจะเห็นรู พอตัดเสร็จแล้ว ตัวหนอนมันจะไม่กินลงไปข้างล่างทางโน้นนะครับ ส่วนใหญ่ตัวหนอนจะเริ่มกินจากรูตรงนี้แล้วก็กินมาเรื่อยๆทางปลายตรงนี้ ถ้าเราตัดเสร็จแล้วก็ถือว่ากำจัด ตัวหนอนได้ไปในตัว แต่ถ้าอยากกำจัดให้แบบไม่มีซะเลยนะครับ เราก็หมั่นขยันพ่นนะครับ พ่นเพื่อไม่ให้พวกแมลง <laughs> ไม่ให้พวกผีเสื้อ อ่ามันมา มันมาตอมต้นทุเรียนเรานะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ครับต้นนี้ก็ ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือลักษณะของมอดนะครับ อ่าเป็นรอยมอดที่ มาเจาะอันนี้แผลนี้เราก็ได้ทำการเอายาฉีดมดพ่นแล้วนะครับแล้วจะตอนเย็นก็จะเอาพวก น้ำส้มควันไม้ผสมปูนแดงมาทาปิดแผลอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับมันสำรวจนะครับ ถ้าเราสำรวจบ่อยๆแล้วก็จะเห็น ถ้าไม่สำรวจเอาซะเลยนี่มันก็จะทำให้ลุกลามไปเรื่อยๆ การแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆน่ะเป็นโอกาสที่ ง่ายง่ายกว่าการที่เราจะปล่อยให้มันเป็นเยอะแล้วมารักษานะครับ สำหรับเย็นวันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในครั้งหน้า สวัสดีครับ